สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับวันนี้จะมาอ่าอัปเดตนะครับสินค้านะครับของอ่าลูกค้าสั่งเขาไว้นะครับไม่จะเป็นอ่าเทนเลอร์ล้อคู่นะครับ ขนาดคันซีจะเป็นเหล็กรางน้ำสี่นิ้วทับหลังสามนิ้วนะครับ กว้างลูกค้าสั่งเป็นร้อยเก้าสิบนะครับ ยาวสามเมตรเจ็ดสิบนะครับ สูงอยู่เมตรหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อัปเดตก่อนที่จะอ่า เช็ดให้ลูกค้านะครับตัวนี้ นี่กำลังขึ้นโค้งนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เรือล้อตัดเหล็กนะครับ วัดวัดไปแล้วนะครับ เรือตั้งแต่ตัดนะครับ เดี๋ยวเราไปกะตัดเฮ็ดส่งให้ลูกค้านะครับกับฝากอ่า กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากติดตามพร้อมนะครับ นี่ก็กำลังเตรียมขึ้นโค้งให้ลูกค้านะครับ คันซีเขาที่เขาเฮ็ดมากะแข็งๆเลยนะครับนี่ เชื่อมเหล็กดามเหล็กยางนะครับ แข็งแรงมากๆเลยนะครับ วันนี้เขาก็เฮ็ดคันซีไว้ก่อนนะครับ นี่ เฮ็ดคันซีไว้แล้วนะครับก็เรื่องจะขึ้นโค้ง หักดามนะครับ เสริมความแข็งแรงนะครับ นี่นะครับแต่ลูกค้าท่านใดสนใจเทนเลอร์นะครับก็แวะมาเลือกซื้อที่ร้านเขาได้นะครับ ทางร้านก็มีบริการจัดส่งให้ฮอดบ้านเก็บเงินปลายทางอีกเช่นเคยนะครับ ก็มีบริการทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจก็ อ่าทักแชทหรือโทรมาสอบถามได้นะครับ นี่นะครับ แข็งๆเลยเนี่ยนี่ก็อัปเดตให้ลูกค้าเบิ้งนะครับ เพื่อลูกค้าติดตามทาง YouTube ได้เบิ้งสินค้าของทางร้านนะครับผม